ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้เราจะไป แอบดูไข่เป็ดกันค่ะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนเดี๋ยวไปดูก่อน ตกใจหมดเลยค่ะ
หมดตกใจหมด ไก่เขานอนเหรอคะหรือไงคะ
มันเป็นไก่ผู้ชายค่ะ
หรอ
โอ้ยมีไข่สองฟองค่ะ
ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไข่ไก่นะทุกคน
ไข่ไก่สีขาว อันนี้
มีไข่เหรอคะน้องมิ้ว
นี่ค่ะในนี้เลยนี่เลยค่ะ แล้วเป็ดอย่าเพิ่งเข้ามาจ้ะอย่าเพิ่งเข้ามาที่น้องมิวไป แอบดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันค่ะ เดี๋ยวน้องขอจะบอกก่อนนะคะอย่าเพิ่งเข้านะคะอย่าเพิ่งเข้า เลยค่ะ
มีกี่ฟองนับด้วยนะคะ เหลือไว้1ฟองใช่ไหม เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ
ดูค่ะ one two three four five six seven eight nine ทั้งหมด9อันนะคะ
9ฟอง เอาเราจะเก็บ8
ใช่ค่ะ
เก็บเลยค่ะ
1 2 3
เท่าไหร่แล้วคะ
พอแล้วค่ะ
โอเค เหลือให้มัน1ฟองนะคะ มันจะได้มาไข่
2ดีกว่า
เอาฟองเดียวก็พอค่ะน้องมิ้ว
งั้นฟังนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเราเอาไป ให้ปู่กัน ต้มเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เอาไปเลย
นี่คือเป็ด
โอ้โห เป็ดเยอะมากเลยใช่ไหมน้องมิ้ว
ตามมาทำความตื่น
เท่าไหร่นะคะ
นี่คือสภาน่ารักของเราค่ะ
ดาราโสภานะคะ เดี๋ยวนะ เด็กๆนะ อันนั้นเขาเข้าเล้าแล้วเหรอลูก อันนี้เล้าห่านนะคะ นี่เล้าห่าน บ๊ายบาย บ๊ายบาย